ก็ไม่ได้
บนที่หลวงไม่ได้ค่ะ
บนที่หลวงก็ไม่ได้ คุณจะครอบครองหมื่นปีคุณก็สู้กับหลวงไม่ได้เพราะว่าตามหลักแล้วของหลวงทรัพย์หลวงนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ยังไงก็ยังเป็นของหลวง
มันจะต้องเป็นของหลวงของทงทน
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาบอกว่าถ้าการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องโกง
ค่ะ
ทุจริตคอร์รัปชันจะเรียกว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ของหลวงแล้ว
มีอายุความ
นับแต่วันกระทำความผิด นับแต่วันกระทำความผิดถ้าปล่อยไปเลื่อนไปเลอะไปอะไรต่างๆจนเกินกว่า20 ปี
20 ปี
คดีก็จะขาดอายุความ
ค่ะ
ดูสิ
ไม่สมควร
ดูสิ เห็นไหมกรณีที่ดินกรณีคุณเสนาะเทียนทอง
ค่ะ
ดูตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ดึงไว้เรื่อย
ชี้บอกว่า มีมูลการกระทำความผิดจริง
ๆค่ะ
มีพฤติกรรมการกระทำความผิดจริง
ค่ะ
มีพยานหลักฐานพยานเอกสารพยานบุคคลว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำความผิดจริงกรณีที่ดินของคุณยายเนื่อม
ค่ะ
สนามกอล์ฟอันพาย
พันพาย
เห็นไหมครับ สุดท้ายก็อยู่กันไปมันไปดองอยู่ที่ตำรวจระยะหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมันไปดองอยู่ที่ปปช.อีกระยะหนึ่ง
อีกระยะหนึ่ง
แล้วมันก็ไปดองอยู่ที่อัยการอีกระยะหนึ่ง
อีกระยะหนึ่ง
สุดท้ายมันก็
รวมละ
รวมแล้วไปยื่นฟ้องไม่ทัน
20 ปี ค่ะ
ได้ตัวคุณ เสนาะเทียนทองมาคุมตัวขึ้นศาลในการยื่นฟ้องไม่ทันถือว่าเป็นการได้ตัวจำเลยหรือได้ตัวผู้ต้องหามาเกินกว่า20ปีและไม่สามารถฟ้องทันภายใน20ปี
ค่ะ เพราะหมดอายุความไปแล้ว
โอ้ยประชาชน พี่น้องลองช่วยกันคิดดูสิ
ค่ะ
ใครไม่รู้เสนาะเทียนทองอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหนหลักทรัพย์อยู่ตรงไหนเดินไปตรงไหนมียศถาบรรดาศักดิ์อะไรตำแหน่งเป็นผู้แทนราษฎรอะไรมีเคยเป็นรัฐมนตรียังไงไปอยู่ตรงไหน แล้วข้อหานี้เนี่ยนะมันพยานหลักฐานเอกสารต่างๆมันครบมันถ้วนมันเอกสารทั้งนั้นโอ้ยพี่น้องประชาชน
แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องก็รู้ค่ะว่าเสนาะเทียนทองใหญ่แค่ไหน
อายุความก็ขาดไป
ค่ะ
สุดท้ายเห็นคนกระทำความผิดอยู่ตำตา ประชาชนอยู่ตำตาศาล
ค่ะ
สถิตยุติธรรม
แต่ทำอะไรไม่ได้
แต่คนกระทำความผิดก็ลอยนวลด้วยเหตุคดีขาดอายุความ
ค่ะ
มันช่างเวทนาประเทศนี้จริง
อืม
ๆเอานี้เรื่องกรณีทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ
อายุความของการทุจริตคอร์รัปชันของหลวงเงินหลวงมันจะต้องไม่มีอายุความ พูดอย่างง่ายๆก็คือว่าตรวจสอบได้ว่าปู่ของคุณทวดของคุณโคตรพ่อโคตรแม่คุณ
ถึงแม้จะเสียชีวิตไปแล้ว
ทุจริตเอาไว้
ค่ะ
และผลประโยชน์ของการทุจริตเป็นทรัพย์สินเป็นที่ดินเป็นเงินทองเป็น
ตกทอดมาสู่คุณ
อะไรก็ตามตกมาถึงลูกก็ตามถึงหลานก็ตามก็ตรวจสอบมันได้พบแล้วก็ยึดกลับไปคืนให้เป็นของหลวงคืนเสียให้หมด แล้วก็ตราหน้าพี่น้องประชาชนจะได้ตราหน้าอุ้ยไอ้ลูกขี้โกง
ค่ะ
ไอ้หลานขี้โกงทวดของมึงทำไมมันเลวแท้มัน
ไม่ใช่มานั่งภูมิใจ
ไม่ใช่ทำเท่ปู่ของกูเคยเป็นนายก
อืม
ปู่ของกูเคยเป็น
รัฐมนตรี
รัฐมนตรี
เคยเป็นรองนายก
พ่อของกูเคยเป็นตำแหน่งนู้นเคยเป็นตำแหน่งนี้ เท่อยู่ขับรถ หรูหราบ้านช่องใหญ่โต
เป็น 10 ล้าน อืม
บ้านช่องใหญ่โตเป็นร้อยล้านใช้เงินที่ปู่กูทวดกูโกงมาพอมาถึงตัวกูตัวข้าพเจ้านี้ไม่ต้องทำมาหากินรับประทานอะไรแล้วมีหน้าที่ใช้เงินขี้โกงนั้นไม่รู้จักหมดจากหมด
เป็นร้อยล้าน ค่ะ ค่ะ
เพราะได้โกงมาตั้งแต่สมัยนั้น ได้ที่ไว้เป็นพันไร่หมื่นไร่และไอ้ที่พันไร่หมื่นไร่ที่ปู่ทวดกูนั้นมันอยู่แต่ในเขตเมืองปัจแต่ก่อนก็ไร่ละ30
ขาย
บาทไร่ละ100 บาทไร่ละ1,000 บาทไร่ละ5,000 บาทมาถึงปัจจุบันนี้ไร่ละ100
ค่ะ
ล้านไร่ละ200 ล้านมีแต่มูลค่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขายไป10
ค่ะ
ไร่ก็ใช้เงินอีก 2,000 ปีก็ไม่หมด <laughs> ยังเหลืออีกเยอะแยะข้าพเจ้าไม่ต้องทำมาหากินรับประทานแล้วไปตรงไหนก็เท่
ข้าพเจ้าภูมิใจ
ไปตรงไหนก็เท่หมด
ในความร่ำรวยอืม
เอ้ยเท่หมดไปตรงไหนก็มีแต่คนเคารพนบไหว้ไปตรงไหนมีแต่คนให้ความให้เกียรติเพราะอะไรมีแต่ท่านเพราะอะไรผมตังเยอะ
ค่ะ ค่ะ รวย
ไปตรงไหนมันหรูหรารวยรวยอะไรรวยจากเงินขี้โกงจากปู่ย่าตายายพ่อแม่ของมัน
ค่ะ อันนี้ไม่ได้คิดไงคะคิดแต่รวย
ดูดิ คุณพัชชา เอาของหลวงไปไหนว่าบอกว่าของหลวงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ค่ะ
ไหนว่าของหลวงไม่สามารถอ้างเอาอายุความมาต่อสู้ได้แต่ของหลวงกลายเป็นว่าการกระทำความผิดของหลวงที่มีโทษทางอาญาอย่างนี้
คอร์รัปชันทุจริต
ให้มีอายุความแค่20 ปี
ขัดแย้ง
ผมว่ามันต้องแก้แล้วตรงนี้
ค่ะ
เพราะหากดุลพินิจในการวินิจฉัยก็ศาลก็ไม่รู้จะทำยังไงคดีขึ้นมาสู่ศาล
ค่ะ
คุณพัชชาศาลที่ไม่มีหน้าที่ไปวิ่งสอบสวน ไม่มีหน้าที่ไปวิ่งตั้งข้อกล่าวหา
ค่ะ
ไม่มีหน้าที่ไปวิ่งทำสำนวนคดีมาไม่มีหน้าที่วิ่งไปรวบรวมพยานหลักฐานมาแล้วมาทำสำนวนเสร็จแล้วก็มาเขียนฟ้องขึ้นเอง
ค่ะ
แล้วก็พิจารณาคดีเองแล้วก็พิพากษาเองท่านทำไม่ได้
ท่านมีหน้าที่แค่ พิจารณาพิพากษา
ท่านทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทำไม่ได้อย่างนี้ ก็จำเป็นท่านก็ต้องพิจารณาดุลพินิจตามข้อกฎหมาย
ค่ะ
ที่บัญญัติไว้
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้ข้อกฎหมายก็บัญญัติไว้ประเภทนี้แล้วบัญญัติไว้ประเภทนี้ก็ไม่ยอมแก้ไขปรับปรุงเรื่อยมาเห็นไหมสุดท้ายท่านก็จำเป็นจะต้องใช้ดุลพินิจในการพิจารณาว่าคดีขาดอายุความ
ค่ะ ค่ะ
โกงไปเห็นตามตาว่าโกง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 ใครจะมีใครบอกว่ามันไม่โกงทุกคนยอมบอกว่ามันโกงโกงจริงๆหลักฐานจริงๆโกงเห็นอยู่แต่เอามันเข้าคุกไม่ได้
คิดเหมือนกันหมดแหละ ค่ะ เพราะ
แล้วมันยังเดินเท่อยู่
ขาดอายุความ
ขาดอายุความดูสิ
เดินเท่ไปถึงลูกหลานเลนโหลนด้วยนะคะ
ไอ้ลูกเอ๋ยมันยังโก้เป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรต่างๆกันเต็มประเทศนี้
ค่ะ
แล้วเดินเท่อยู่เนี่ย คุณพัชชาว่า อย่างนี้มันเป็นธรรมกับประชาชนไหม
ไม่เป็นค่ะ
คุณพัชชาพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ทำอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่มีทางครับไม่ต้องเอา ดุลพินิจอีกอันหนึ่ง ผมตอนนั้นเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ
นะครับจากผู้แทนราษฎรก็มาเป็นสมาชิกวุฒิสภา เป็นสมาชิกวุฒิสภาท่ามกลางการเป็นตอนนั้นเนี่ยนะครับท่านพลตำรวจเอกประทินสันติประภพ
ค่ะ
เป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญในการตรวจสอบทุจริต เรารวบรวมสรรพพยานหลักฐานทั้งหลายตอนนั้นมีการทุจริต
ค่ะ
ของหน่วยงานสถาบันองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ เราตรวจสอบพบไปที่ปปช.
ค่ะ
คณะกรรมการปปช. 9 คนพากันออกระเบียบขึ้นเงินเดือนตัวเอง
อืมค่ะ
นะ ต่อจากคณะกรรมการปปช.ออกระเบียบขึ้นเงินเดือนตัวเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราเห็นว่าการกระทำนี้ขัดทั้งรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าการออกระเบียบออกกฎหมายการที่จะทำการขึ้นเงินเดือนตัวเองหรือขึ้นผลประโยชน์ของตนเองนั้นนะครับ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญไม่ว่าปปช.กกต.ศาลรัฐธรรมนูญผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ผู้ตรวจ
ไม่มีสิทธิ์
เงินแผ่นดินก็ตาม
อืมค่ะ
จะไม่มีสิทธิ์ในการออกกฎหมายหรือออกระเบียบขึ้นเงินเดือนให้แก่ตัวเองนี่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เลย
ขึ้นเงินเดือนให้ตัวเอง ค่ะ
การจะขึ้นเงินเดือนหรือผลประโยชน์ตอบแทนนั้นจะต้องทำเป็นพระราชบัญญัติ
ค่ะ
เป็นกฎหมาย กฎหมายนั้นจะเป็นกฎหมายการเงินเพราะพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องเงินผลประโยชน์ตอบแทนต่างๆนี้เป็นกฎหมายการเงินกฎหมายการเงินจะต้องรัฐบาลเป็นผู้รับรองเพราะรัฐบาลเป็นคนหาเงินรัฐบาลคนเก็บภาษี
ค่ะ
รัฐบาลเป็นคนรวบรวมเงินมาเข้าคลังประเทศแล้วรัฐบาลเป็นคนแจกเงินให้กับ
เป็นงบประมาณให้
งบประมาณต่างๆให้เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องเป็นผู้ทำเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นพระราชบัญญัติเสนอมา
ค่ะ
รัฐบาลโดยอำนาจบริหารเป็นผู้เสนอต่อจากรัฐบาลเป็นผู้เสนอนี้ก็จะเข้าสู่นิติบัญญัติเพราะพระราชบัญญัติจะต้องเข้าสภาผู้แทนราษฎรก่อน
ค่ะ
เมื่อเข้าสภาผู้แทนราษฎรแล้วสภาผู้แทนราษฎรผ่านเห็นควรให้ผลประโยชน์ตอบแทนเห็นควรเพิ่มเงินเดือนเห็นควรให้ค่าเบี้ยเลี้ยงเห็นควรให้ค่าตอบแทนอื่นค่าสวัสดิการอื่น
เป็นไปตามหลักกฎหมาย
ตามหลักพระราชบัญญัติแล้วผู้แทนราษฎรก็ผ่านให้
ค่ะ ค่ะ
ผู้แทนราษฎรผ่านให้ก็จะต้องมาผ่านที่สมาชิกวุฒิสภาที่วุฒิสภา
ค่ะ
วุฒิสภาเห็นด้วยก็ผ่านให้ต่อจากนั้นไปก็จะพิจารณาครบถ้วน3วาระเรียบร้อยนะวุฒิสภารับรองให้แล้วก็
ค่ะ
เสนอทูลเกล้าลงพระปรมาภิไธย จึงจะเป็นกฎหมายให้เงินเดือนคุณได้เป็นกฎหมายให้ผลประโยชน์ตอบแทนและสวัสดิการคุณได้
ค่ะ
แต่ปรากฏไอ้เจ้าปปช.พากันไปเขียนระเบียบเอง
ค่ะ
ออกระเบียบเองเพิ่มเงินเดือนให้ตัวเอง
ค่ะ
นะ การกระทำเช่นนี้ขัดทั้งรัฐธรรมนูญ และผิดกฎหมายปปช.
ค่ะ
ว่าด้วยการกระทำความผิด
คิดอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ปฏิบัติหน้าที่มิชอบทุจริตมีการเบิกเงินใส่กระเป๋าตัวเองไปแล้ว
ค่ะ
เบิกเงินใส่กระเป๋าตนเองไปแล้ว
ค่ะ
ระเบียบตั้งเงินเดือนเพิ่มเงินเดือนตัวเองนั้นก็ออกมาสำเร็จเป็นความผิดสำเร็จแล้ว
ค่ะ
นอกจากระเบียบที่ออกสำเร็จเป็นความผิดสำเร็จแล้ว
พฤติกรรมพฤตินัย
ก็เบิกเงินเดือนเบิกมาใส่กระเป๋าตัวเองแล้ว2 เดือน 3 เดือน4
ค่ะ
เดือน5 เดือนแล้ว
ค่ะ
การกระทำมันสำเร็จครบถ้วนหมดแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ทั้งทุจริต
ค่ะ
และปฏิบัติหน้าที่มิชอบ
ค่ะ
การกระทำของปปช.ถ้าหากเป็นความผิดนี่นะครับ กฎหมายปปช.บังคับให้ต้องรับโทษ2 เท่า
สองเท่าเลย
2 เท่าของคนทั่วไป
จากคนปกติ
ถ้าคนทั่วไปถูกจำคุกนะมีโทษ10 ปี
ค่ะ
ปปช.ต้องลงโทษ2 เท่าเพราะว่าถือเป็นคนตรวจสอบการทุจริต
แต่ทำผิดเสียเอง
จะกระทำการทุจริตเสียเองไม่ได้เห็นไหม เราตรวจสอบปปช.พบ
ค่ะ
นะครับ พวกเรานะครับท่านพลเอกประทินสันติประภพ
ค่ะ
คณะกรรมาธิการพวกผมเนี่ยนะครับก็เป็นคนตั้งเรื่อง ผมนี่แหละเป็นคนยกร่าง เรื่องนี้
ค่ะ
และเป็นคนเซ็นทุกหน้ากระดาษของคำร้องทั้งหมดเพราะในการยื่นเรื่องปปช.และการยื่นเรื่องสู่ศาลรัฐธรรมนูญสู่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
จะต้องเซ็นกำกับทุกหน้า
อืม
ผู้ร้องจะต้องเซ็นกำกับทุกหน้าว่าใบแต่ละหน้านั้นถูกต้องถูกต้องถูกต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการสับใบ
ค่ะ มีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีการแก้ไขนะครับผมเนี่ยเซ็นทุกหน้ากำกับทุกหน้าเลย
ค่ะ
และมีการเซ็นสมทบนะครับจากสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ
จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ครั้งนั้นสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาสมทบก็คือพรรคประชาธิปัตย์เพราะตอนนั้นเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็มีพรรคไทยรักไทยตอนนั้นเป็นพรรคไทยรักไทยนะมีอยู่หนึ่งคนคือคุณปิยณัฐวัชราภรณ์มาร่วมเซ็นชื่อกำกับ
ค่ะ ค่ะ
ครบเงื่อนไขการเซ็นนี้ครบยื่นเรื่องว่าปปช.ทุจริตปปช.
ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบส่งไป ให้ศาลให้ประธานให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
บทสรุป ค่ะ
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิจารณาแล้ว มีคำพิพากษาลงโทษจำคุก
ก็เป็นไปตามข่าวที่ออกมา
โทษจำคุกให้รอลงอาญา2 ปี
รอลงอาญาด้วย
คุณพัช
ทั้งที่พิจารณาแล้วว่าผิดจริงแต่รอลงอาญา
ชา บอกแล้วยังไงว่าการกระทำความผิดของปปช.มันต้อง
ค่ะ
ลงโทษ2 เท่า
อืม
ประชาชนลักหมูลักวัวลักควายลักไก่
ค่ะ
นิดนิดหน่อยหน่อย
จำคุกเขา
จำคุก8 เดือนจำคุกปี6 เดือนจำคุก3 ปีไม่รอลงอาญา
ค่ะ แต่ปปช
ปปช.มีทั้งความรู้
ค่ะ อืม
มีทั้งประสบการณ์
ค่ะ
เคยผ่านงานใหญ่หลวงของแผ่นดิน
ค่ะ
ทำหน้าที่รับเบี้ยหวัดเงินปี
มีทั้งเกียรติ
มีตำแหน่งว่าปปช.ควรเป็นแบบอย่างแห่งการปฏิบัติชอบแต่กลายเป็นผู้มาทุจริตเสียเอง
ค่ะ
คุณพัชชา ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญา
รอลงอาญา
ผมก็ ดูแล้วก็ ให้พี่น้องประชาชนคิดเอากันแล้วกัน
ค่ะ
ต่อจากปปช.เราตรวจสอบพบว่า องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญอีกหลายองค์กรทำเหมือนกันกับปปช.
ปปชเป็นต้นแบบค่ะ
เป็นต้นแบบ ปรากฏว่า กกต.
ค่ะ
สามหนาห้าห่วงตอนนั้นห้าหนาห้าห่วงตอนนั้นก็ทำการขึ้นเงินเดือนตัวเองโดยใช้วิธีการออกระเบียบเช่นเดียวกัน
คดีดังมาก ค่ะ
ต่อจากปปช.เราตรวจไปพบผู้ตรวจการแต่ก่อนชื่อเต็มๆก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภา
ค่ะ
ก็ตรวจสอบไปปรากฏพบว่าผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาก็ทำระเบียบแบบเดียวกัน
เช่นเดียวกกตกับปปช
ขึ้นเงินเดือนตัวเอง ไม่เท่านั้นคุณพัชชา
ค่ะ
เรายังไปพบว่า ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้น11คน
ค่ะ
ขึ้นเงินเดือนตนเองเหมือนกันออกระเบียบเหมือนกันเป็นระเบียบ ศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่ง
ขึ้นเงินเดือนให้ตัวเอง
ขึ้นเงินเดือนให้ตัวเองเหมือนกัน พากันทำเหมือนกันลอกเลียนแบบกันเป๊ะๆเลย
ค่ะ แล้วพิจารณาพิพากษาออกมาแล้ว
เราก็ยื่นคำร้อง ทั้งหมดไปที่ศาลฎีกาและยื่นคำร้องทั้งหมด ไปให้ทำการตรวจสอบ
ค่ะ
สุดท้ายตอนนี้ จากปปช.ลงโทษจำคุกให้รอลงอาญา
ค่ะกกต
ต่อจากนั้นมากกต.ก็ลงโทษจำคุกรอลงอาญา
เหมือนกัน
ต่อจากนั้นมาผู้ตรวจการแผ่นดินก็ลงโทษจำคุกแล้วรอลงอาญา
ค่ะ รอลงอาญา
ยังเหลือดูเหมือนจะยังเหลือศาลรัฐธรรมนูญคดียังอยู่ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาหรือไม่
ศาล
ชุดนั้นก็ยังแนวโน้มจะวิ่งไปสู่ลู่ทางเดียวกันคือ
รอลง